โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือจัดกิจกรรม ห้า ส ดูแลประดุจญาติปลอดภัยได้มาตรฐาน พลเรือตรีกิตตินันท์งามศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือมอบหมายให้นาวาเอกหญิงนงลักษณ์สิงหโกวินรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ห้า ส ไตรมาสหนึ่งตามนโยบาย ดูแลประดุจญาติปลอดภัยได้มาตรฐาน โดยมีนาวาเอกหญิงสุมาลีไวยเนตรอนุกรรมการและเลขานุการบ้านพักข้าราชการในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ นำข้าราชการที่พักอาศัยในบ้านพักข้าราชการของโรงพยาบาลเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันความรับผิดชอบการดูแลสิ่งแวดล้อมต่อที่พักอาศัยของตนเองและของทางราชการณอาคารที่พักอาศัยหมายเลขหนึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สำหรับการจัดกิจกรรม ห้า ส และ Big Cleaning ไตรมาสหนึ่งนี้เพื่อสนองต่อนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ ให้ดำรงความต่อเนื่องสวัสดิการบ้านพักเพื่อการดูแลสวัสดิการบ้านพักข้าราชการกองทัพเรือเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และกระตุ้นให้ผู้ที่พักอาศัยในบ้านพักข้าราชการโรงพยาบาลเกิดความรักความผูกพันความรับผิดชอบในการดูแลสิ่งแวดล้อมต่อที่พักอาศัยของตนเองและของทางราชการประการสำคัญเพื่อให้โรงพยาบาลมีความสง่างามทั้งภายในและภายนอกหน่วย เป็นที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจอยู่เสมอ โดยบุคลากรของโรงพยาบาลตลอดจนผู้ที่พักอาศัยมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ นาวาเอกหญิงนงลักษณ์สิงหโกวินรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือได้กล่าวว่า กิจกรรมในวันนี้กองทัพเรือได้ให้ความสำคัญเป็นกิจกรรมที่สามารถนำมาใช้เพื่อปรับปรุงแก้ไขรักษาสภาพแวดล้อมบ้านพักอาศัยให้ดีขึ้นและมีความสำคัญต่อผู้พักอาศัยการจัดสภาพแวดล้อมที่พักอาศัยสะอาดเหมาะสมย่อมเอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีเปรียบเสมือนเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพให้แก่ผู้พักอาศัย กิจกรรม ห้า ส นอกเหนือจากการใช้เป็นเครื่องมือในการปรับปรุงพัฒนาให้มีสถานที่พักที่น่าอยู่ปลอดภัยได้มาตรฐานแล้ว ยังส่งผลให้กับผู้พักอาศัยมีสุขภาวะที่ดี เป็นเครื่องมือพื้นฐานในการจัดหรือปรับปรุงสถานที่ให้เกิดความสะดวก ความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด เพื่อเอื้ออำนวยให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน ความปลอดภัยและคุณภาพ เปรียบเสมือนก้าวแรกของการบริหารงานไปสู่ผลสำเร็จ เป็นการยืนยันถึงเครื่องมือในการบริหารจัดการ ตลอดจนสร้างทัศนคติที่ดีของบุคลากร และเป็นหนึ่งในนโยบายของโรงพยาบาลมาโดยตลอด เพื่อให้กำลังพลมีสวัสดิการและสวัสดิภาพ ตลอดจนมีความพร้อมในการทำงานให้กับกองทัพเรือต่อไปอีกด้วย หลังจากได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ยังได้นำคณะตรวจเยี่ยม และดูแลความเรียบร้อยของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยความสนใจอีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิวราชทิพย์ศรีรายงาน